ใครที่กำลังมองหาเกมแนวสงครามโลกกันบ้างคะ สามารถมารับชมได้ในตัวคลิปนี้เลยนะ เพราะในวันนี้แอดมินได้รวบรวมถึง 10 อันดับเกมมือถือ สงครามโลกครั้งที่ 2 World War II ที่ภาพสวยน่าเล่นในเดือนพฤษภาคมปี 2025 นั่นเองค่ะ แล้วจะมีตัวเกมใดที่น่าเล่นกันบ้างเพื่อนๆห้ามพลาดนะคะ ไปรับชมกันเลย เรามาเริ่มกันด้วยที่อันดับแรกนะคะกับเกม Noblemen 1896 เกมนี้เป็นเกมแนว strategy ที่ผสมกับ shooting ก็จะให้เราได้รับบทเป็นผู้บัญชาการที่ต้องวางกลยุทธ์ในการใช้พลทหาร ปืนใหญ่ทหารม้าหรือว่าเรือ บุกตีตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ โดยใช้การวางกลยุทธ์เพื่อสร้างความได้เปรียบให้มากที่สุด และก็ยังสามารถเข้าไปร่วมในเหตุการณ์ต่างๆ ทั่วทั้งแผนที่ เพื่อจัดการฝ่ายตรงข้าม และก็สร้างความได้เปรียบให้ฝ่ายตนเองอีกด้วย แต่เกมก็ผสมกับกราฟิกและก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ทำออกมาได้ดี ใครที่เป็นคอเกมทั้งวางแผนแล้วก็แนวสงครามโลก ดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันได้ค่ะ
Back, men! Someone cover me, damn it!
เกมต่อมานั้นกับเกม Lowfield 1914 ตัวเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นทหารราบในสงครามโลกครั้งที่1ภารกิจของเราก็คือกำจัดศัตรู สนามรบนั้นเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่และก็อันตราย เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ก็สามารถต่อสู้ได้ทั้งบนบก ในทะเล และก็บนอากาศ เป้าหมายของเราในตัวเกมนี้ก็คือการทำลายนะคะ หรือว่ายึดฐานของศัตรู ศัตรูนั้นก็จะมีฐานเป็นของตัวเอง พร้อมกับหน่วยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่แตกต่างกัน จะได้พบอาวุธและก็ยานพาหนะได้หลากหลายประเภท ซึ่งก็จะเป็นปืนจากสงครามโลกครั้งที่1กันหมดเลยนะคะ กราฟิกทำออกมาได้ค่อนข้างดี บอกเลยว่าทุกคนต้องมีติดมือถือไว้ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ อีกหนึ่งตัวเกมที่ทุกคนไม่ควรพลาดกับ Polyfield เกมนี้เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่1ก็จะมาในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2 กับกราฟิก poly ตามที่ทำออกมาได้ดีมากๆ แถมก็ยังมีอาวุธให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ซึ่งมาตามยุคสงครามโลกครั้งที่2กันนะคะ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังสามารถเล่นแบบ offline กับบอทได้ แล้วก็ยังเล่นแบบผู้เล่นหลายคนออนไลน์ได้เช่นกัน แผนที่ก็มาแบบ Open World ที่บอกเลยว่าใหญ่มากๆ ก็ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดไปติดมือถือกันไว้ได้เลยนะคะ
Our companions. This time it's gonna be harder.
เกมที่ 4 นั้นชื่อว่า Battlefront Europe เกมนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ดื่มด่ำไปกับแอคชั่นเชิงกลยุทธ์ที่เข้มข้น ซึ่งมาจากสงครามโลกครั้งที่ 1 กันเลย ก็เรานะคะจะได้สร้างสรรค์ผสมผสานกลยุทธ์แบบเรียลไทม์และก็การต่อสู้ยิงมุมมองบุคคลที่ 1 เข้าด้วยกัน แน่นอนว่ามีหน่วยหลากหลายให้เราได้เลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทหารราบ ปืนกลมือ ผู้บัญชาการนายพล เครื่องบิน และแม้แต่เครื่องจักรหนัก เช่นรถถัง Mark IV สำหรับอังกฤษนะคะ หรือว่ารถถัง A7V สำหรับเยอรมันนั่นเองค่ะ ก็สามารถที่จะปรับแต่งกองทัพของเราให้เหมาะกับความต้องการกันได้เลยนะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ มาในฝั่งของรถถังกันบ้างนะคะ ซึ่งมีชื่อว่า World of Tanks Blitz นะคะ ก็ตัวเกมนี้เป็นเกมขับรถถังออนไลน์ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากบน PC นะ จนได้ขยับขยายไปสู่เครื่องคอนโซลนะคะ แล้วก็มือถือนั่นเองค่ะ เมื่อเพื่อนๆเพิ่งเริ่มเกมเข้ามานะคะ ก็จะพบกับ tutorial ซึ่งจะสอนวิธีการควบคุมเบื้องต้น ตั้งแต่การหมุนมุมกล้อง การเคลื่อนที่เล็งล็อกเป้ายิง แล้วก็การใช้ไอเทมต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถถังก็จะมีชิ้นส่วนที่แตกต่างออกไปนะ โดยเริ่มต้นก็จะมีรถถังให้เราได้เลือกถึง 4 คันจาก 10 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา เยอรมัน สหภาพโซเวียต และก็อังกฤษ การต่อสู้จะเป็นแบบ matchmaking สุ่มโหมด แผนที่และแบ่งทีมให้อย่างสมดุล หลังจากนั้นก็เข้าโจมตีกันได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที ก็ใครที่ชอบเกมแนวรถถังในยุคสงครามโลกนะ ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ สำหรับในเกมนี้ก็จะมาในยุคที่เก่ากว่านั้นนะคะ ก็คือ Steel and Flesh 2 ซึ่งในเกมเราจะได้เยี่ยมชมยุคกลางในปี 1212 ซึ่งเป็นช่วงที่จักรวรรดิมองโกลนะคะกำลังแข็งแกร่งขึ้นในเอเชีย และสงครามครูเสดกำลังดำเนินไปอย่างเต็มรูปแบบในตะวันออกกลาง ก็มาพร้อมด้วยแผนที่ขนาดใหญ่ของโลก ที่ก็จะประกอบไปด้วยรัฐใหญ่ๆนะคะ 20 รัฐที่อยู่ในมือเรา ก็จะมีสิทธิ์เลือกนะคะว่าเพื่อนๆจะจงรักภักดีต่อรัฐใดๆ นอกเหนือจากการเดินทางบนแผนที่โลกแล้วนะคะ แล้วก็วางกลยุทธ์ เพื่อนๆยังสามารถมีส่วนร่วมในการต่อสู้กับกองทัพของเราเป็นการส่วนตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในทุ่งโล่งหรือว่าการล้อมด้วยเมือง ปราสาทท่าเรือ จะมาพร้อมด้วยการต่อสู้แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ใครสนใจก็ไม่ควรพลาดดาวน์โหลดไปเล่นกันด้วยนะคะ
Bereitschaft! Granate!
อันดับ 7 กับเกม World War II Strategy เกมนี้เป็นเกมกลยุทธ์สงครามล่าสุดที่ตั้งขึ้นในช่วงเวลาปั่นป่วน ตั้งแต่ปี 1939 ถึงปี 1945 นั่นเอง ซึ่งก็เป็นช่วงที่สงครามกำลังเริ่มต้นนะคะ ซึ่งตัวเราจะได้รับหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชา และต้องนำกองทัพของเราพิชิตโลก ก็จะมีหน่วยต่างๆ ให้เราได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายพล อาวุธ กองทหาร ด้วยการผสมผสานต่างๆ นะ ตัวเกมจะเป็นระบบการต่อสู้แบบผลัดกันโจมตีนะคะ ซึ่งเป็นแบบคลาสสิกนะ ซึ่งใครที่ชอบเกมแนววางกลยุทธ์นะคะ หรือว่าวางแผนที่จะมาในช่วงยุคสงครามโลกนะ บอกเลยว่าตัวเกมนี้ก็แนะนำเล่นเพลินมากๆค่ะ
Nach vorn! Wache halten!
Verstanden. Töte sie.
Wache halten!
Töte sie.
Bereitschaft! Пулемету! Пулемет уничтожен!
สำหรับอันดับ 8 มีชื่อว่า Eurofront Remaster เกมนี้เป็นเกมแนว FPS นะคะ แบบเล่นคนเดียว ซึ่งตัวเกมจะเป็นรูปแบบโซโล่เล่นคนเดียวนะคะ ซึ่งจะได้ต่อสู้กับยิงเหล่า NPC สามารถปรับภาษาได้หลากหลายชาติ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น จีน รัสเซีย ไปยังภาษาอาหรับิก ในด้าน gameplay นั้นก็เล่นง่ายตามสไตล์เกมแนวนี้ทั่วไป มาพร้อมด้วยปุ่มวิ่ง ยิงนั่งโหลดกระสุนครบครัน ส่วนโหมดการเล่นนะคะ ก็จะมีพวกแคมเปญนะคะ แล้วก็ mission ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันด้วยนะ แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็น่าจะเป็นในส่วนของกราฟิกนะคะ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี และบรรยากาศของสงครามโลกที่ทำออกมาได้สมจริงมากๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะคะ อันดับ 9 World of Artillery เป็นหนึ่งตัวเกมแนวสงครามโลกที่น่าติดตามนะคะ ซึ่งตัวเกมก็จะมอบประสบการณ์สงครามโลกในครั้งที่ 2 ให้กับผู้เล่น จะให้เรานั้นได้สวมบทบาทเป็นทหารที่เคยต่อสู้ในสมรภูมิที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มาพร้อมด้วยกราฟิก3มิติที่สมจริง ในเกมนี้ก็จะมีรูปแบบการเล่นแบบ FPS นะคะ แล้วก็ภารกิจยิงปืนต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์และก็ offline เพื่อนๆสามารถเข้าร่วมในสนามรบบนดินแดนของประเทศพันธมิตร และต่อสู้กับศัตรูด้วยการวางแผนเชิงกลยุทธ์ แล้วก็การใช้ยุทธวิธี และไม่เพียงแต่จะมีอาวุธเท่านั้นนะคะ ยังมียานพาหนะให้เราได้เลือกใช้มากมายในยุคนั้นนะ อย่างเช่นพวกรถถังนะคะ หรือว่าปืนหนักๆนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ
No problem. Roger.
แล้วสำหรับอันดับสุดท้ายนะคะสำหรับแนวสงครามโลกชื่อว่า World War II Europe Frontline นะคะ ที่ในตัวเกมนี้เราจะได้เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ปี 1939 จนถึงปี 1945 เกมนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นแบบ Sandbox นะคะ ซึ่งเราจะได้ควบคุมกองทัพในยุโรป และนำไปสู่ชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาพร้อมด้วยหลากหลายรัฐนะคะ หรือว่าหลากหลายประเภทให้เราได้เลือกต่อสู้กันด้วยนะ พร้อมกับนายพลที่มีชื่อเสียงของสงครามโลกครั้งที่ 2 มากกว่า 100 คน มีแคมเปญให้เราได้เลือกเล่น3ระดับความยาก และก็ 270 ภารกิจทางทหารนะคะ บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบเกมแนวสงครามโลกนะคะ เกมนี้ก็จัดเต็มมากๆ ได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ด้วย ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ
I'm going.
ก็หวังว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวสงครามโลกนะคะ จะถูกใจกันนะ เพราะว่าตัวเกมแนวสงครามโลกนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าทั้ง 10 อันดับนี้ไม่ควรพลาดสักเกมเลย เพราะว่าน่าเล่นทุกเกมกันเลยนะคะ และหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคลิปต่อไปกันด้วย ซึ่งก็มีตัวแอดมินคนเดียวนั่นเองนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ